วัสดีค่ะ หนูชื่อต้นบุญค่ะ วันนี้ต้นบุญจะมาทดลองไม่ให้น้ำหกนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าน้ำจะหกหรือเปล่า พอแล้วพอแล้ว
อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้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 น้ำจะหก
อีกนิดนึงได้ไหมคะ โอเค
เอ้ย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 ตลก เอีย เอ้ย
อันนี้ก็ได้ลูก
นี่
เฮ้ยหกไหมหกไหม
อุ้ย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 
หกไหมคะลูก
มาดูกันนะคะ ว่าจะหกหรือเปล่านะคะ
หกไหมคะ
ไม่หกค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย